ดวงชะตาของคนลัคนาราศีมิถุน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ จะมีสิ่งใดบ้าง เราไปฟังกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวที่น่าจับตามองหลายเรื่อง โดยอันดับแรก ดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะ ตอนนี้อยู่ที่ภพลาภะ โดยมีพระราหูกุมร่วมกันอยู่ และกุมกันมาตั้งแต่ประมาณ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ และการที่ดาวพฤหัสกุมอยู่กับพระราหูนี้ดาวดวงใหญ่ๆ ไม่ค่อยได้ส่งผลดีแก่คนราศีเมถุนสักเท่าไหร่ และหลังจากที่พระราหูจะเดินแยกออกไปในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกหก นี้ จะส่งผลที่ดีกับดาวพระพฤหัสมาก เพราะดาวพระพฤหัสจะส่งผลให้เจ้าชะตาราศีมิถุนบังเกิดโชคลาภ วาสนา ชีวิตจะสว่างไสว เพราะว่าดาวพระพฤหัสนี้ได้ทำหน้าที่ตำแหน่งราชาโชคได้เต็มที่นั่นเองค่ะ และดาวพระพฤหัสนี้ยังดำรงตำแหน่งของเจ้าเรือนกัมมะ เจ้าเรือนกัมมะมาเป็นลาภะ ส่งผลให้ชาวราศีมิถุนประสบความสำเร็จ คิดหวังสิ่งใดลาภผลใดๆก็เข้ามาอย่างปาฏิหาริย์นะคะ ดาวพระพฤหัสหลังจากที่ดาวพระราหูจรออกไปหลังวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกหก นี้นะคะ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชค แต่คำว่าราชาโชคในที่นี้ ชาวราศีมิถุนอาจจะต้องรอคอยไปอีกสักหน่อย ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจยศศักดิ์อย่างราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง คำกลอนนี้นะคะ จะใช้ได้ก็จริง คุณต้องรอดาวพระพฤหัสเดินเป็นปกติ เพราะในช่วงระยะนี้ ดาวพฤหัสหยุดพัก ดาวพฤหัสจะเดินเป็นปกติหรือเดินเสริฐก็ประมาณช่วง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกเจ็ด หากว่าคุณรอเวลาอีกสักหน่อย ดาวพฤหัสจะส่งผลและให้คุณกับราศีมิถุนอย่างเต็มที่นะคะ และในเรื่องของความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ เจ้าเรือนปัตตนิจรไปอยู่ภพลาภะเช่นกัน ก็เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีมิถุนเป็นช่วงที่เนื้อหอมมาก ใครที่ยังไม่มีคู่ครอง ใครที่ยังเป็นโสด คุณอาจจะเจอคนเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณพอใจนะคะ และในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวที่ส่งผลกับชาวราศีมิถุนอีกดวงนั่นก็คือดาวเกต ซึ่งดาวเกตนี้ตอนนี้จรเข้ามากลุ่มลัคนาของราศีมิถุน ทำให้คนราศีมิถุนในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะต้องเดินสายบุญมากๆเลยนะคะ และจะมีโอกาสได้ไปทำบุญณที่ต่างๆ และเป็นช่วงที่ฝันดี ฝันเห็นนู่นฝันเห็นนี่ เป็นช่วงที่เหมือนมีญาณวิเศษต่างๆ เข้าถึงคุณได้อย่างน่าแปลกใจเลยค่ะ และการที่ดาวเกตกุมลัคนาของชาวราศีมิถุน ถ้าในพื้นดวงเดิมของคนราศีมิถุน มีดาวอื่นๆที่กุมอยู่ร่วมกัน อาจจะทำให้บางทีเกิดความวุ่นวายกับชีวิตของคุณได้ เพราะดาวเกตจะเป็นดาวที่เวลาอยู่กับใครก็ตาม ก็มักจะทำให้มีปัญหา คุณต้องมีสติและควบคุมอารมณ์ ดาวเกตเป็นดาวแห่งการกระตุ้น อยู่กับใครก็จะกระตุ้นสิ่งนั้นนะคะ และหลังจากที่ดาวพระราหูจะจรย้ายออกไปจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมไปแล้ว เข้ามาอยู่ในภพกัมมะของเจ้าชะตาราศีมิถุน พระราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะ ย้ายไปอยู่กัมมะ ก็จะทำให้ชาวราศีมิถุนนี้ ค่อนข้างที่จะอยู่ในทิศทางที่ดีในเรื่องงานนะคะ เรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้าย แต่การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี้จะไปในทิศทางที่ดีมากกว่า เรื่องงานถือว่าไม่ได้เสียหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายแล้ว โอกาสดีๆเกี่ยวกับงานจะเข้ามาให้คุณ และระหว่างที่ดาวพระราหูยังกุมกับดาวพระพฤหัสอยู่นี้ ก็อยากจะให้ชาวราศีมิถุนยังควรต้องระวังเรื่องของการโดนหลอกโดนโกง หรือเรื่องคดีความต่างๆ ยังคงต้องระวังอยู่นะคะ อย่าเชื่อคนง่าย เพราะในช่วงที่ดาวราหูที่ยังไม่ได้ย้าย คุณอย่าเพิ่งใช้อารมณ์หรือวู่วาม คุณต้องรู้จักอดทนและรอคอยให้ได้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้ดีที่สุดค่ะ ทางด้านสุขภาพร่างกายช่วงนี้ ชาวราศีมิถุนก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะ ไม่มีดาวอะไรมากระทบในเรื่องนี้ โดยภาพรวมแล้ว ชาวราศีมิถุนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายเรื่องงานไปในทิศทางที่ดี และยังมีดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะ ช่วงตุลาคมนี้ดำรงตำแหน่งมหาจักรอีกด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมิถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงดาวหลายๆอย่างทำมุมที่ดีกับชาวราศีมิถุนอย่างมาก และหลังจากที่พระราหูย้ายหลัง สิบเจ็ด ตุลาคม หกหก นี้ ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกคนได้ไปไหว้รับพระราหู เพราะถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จของชาวราศีมิถุนนะคะ เพราะฉะนั้น คุณควรจะต้องไปไหว้ท่าน เพื่อให้ท่านประทานความสำเร็จให้คุณได้อย่างเต็มที่ ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกคนโชคดีนะคะ